สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเรานะคะในรายการรามาวาไรตี้ค่ะ
รามาวาไรตี
วันนี้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาแอร์แล้วก็น้องมะปรางนะคะ
้ ค่ะ
แน่นอนแล้วว่าวันนี้เนี่ยเราจะมีเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยใครมีข้อสงสัยอะไรเดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันในช่วง Health Aware เลยดีกว่า
ได้เลยค่ะในช่วงนี้นะคะ นี่รอคอยมานานมาก คุณผู้ชายคะอาจจะเขินนิดนึงนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณผู้หญิงเลยค่ะ
อืม
พี่สาวหนูมีปัญหา
เรื่องอะไรคะมะปราง
เรื่องของผู้หญิงก็คือเรื่องของปจดค่ะ
ประจำเดือน
หนูมีปัญหา
คือมันเป็นเรื่องใกล้ๆตัวของผู้หญิงนะคุณผู้ชมค่ะ เพราะว่าผู้หญิงเนี่ยจะต้องเจอกับมันนะทุกๆเดือน
ทุกๆเดือนเจอหน้าเขาทุกๆเดือนทั้งๆที่ไม่ได้อยากเจอแต่หนู
นั่นน่ะสิ ไม่อยากเจอเลยเหรอ
<laughs> ก็อยากอยากเจออยู่อย่าเพิ่งรีบไป
<laughs> นั่นน่ะสิ
อยู่กับเราก่อนอยู่กับเราก่อนแต่ว่าทำไมอ่ะเธอไม่เคยมาตรงเวลาเลย
เออเออ อ๋
หนูสามสิบแล้วนะพี่แอร์แต่ว่าเขาไม่เคยมาตรงกันสักเดือนเลย
อ อืม
หนูเห็นเพื่อนนับปฏิทินกันว่าเดี๋ยววันนี้มาแล้ว
อ่า
หนูไม่เคยตรงกันสักเดือนเลยบางทีเลื่อนห้าเลื่อนหกเลื่อนเจ็ดเลื่อนไปเรื่อยเลย อย่างนี้ผิดปกติไหมคะคุณหมอ
อุ๊ย อันนี้เนี่ยต้องบอกงี้นะคะว่าถ้ามาปางไปแบบนี้เนี่ยเลื่อนแบบเลื่อนเยอะอะ
อืม ค่ะ
ห้าหกวันบ้างเจ็ดวันบ้างเนี่ยมันทำให้การเตรียมตัวของเราอะไม่ได
มันเตรียมไม่ได้
้
จะไปว่ายน้ำ จะไปอะไร หนูไม่เคยเตรียมได้
อืม
บางวันหนูรู้สึกว่าเฮ้ยไม่มาหรอกคราวนี้จะได้ถ่ายชุดว่ายน้ำแน่
อ่า มา
ๆ ไม่นัดหมายกันเลย ไม่ส่งไลน์ไม่เตือนไม่อะไรเลย
ถูกไหม เพราะปกตินะคะ คุณผู้หญิงเนี่ยจะมีการวางแผนเนี่ยอย่างเช่น สมมุติว่าประจำเดือนของเราเนี่ยในรอบเดือนเดือนนี้เนี่ยน่าจะมาประมาณกลางเดือน
อืม
เราก็จะนัดเพื่อนไปเที่ยวทะเลในช่วงสิ้นเดือน
เราจะวางแผนเราจะทำอะไรถูก
อ่ะ อันนี้เป็นเรื่องของประจำเดือนเลื่อน ส่วนของแอร์ค่ะคุณหมอค่ะคุณผู้ชมค่ะ
มีปัญหาบ้างไหมคะ
ต้องกระซิบกับคุณผู้ชมนะว่าเคยเป็นบ้างหรือเปล่า ของแอร์เนี่ยก็คือประจำเดือนมาเดือนละสองครั้ง
ว่า หนูก็ไม่เคย
ไม่เคยเป็นใช่ไหม
แม่มันผิดปกติไหม
ก็นั่นน่ะสิแต่ว่า
เดี๋ยวนะ หนึ่งเดือนมาสองครั้ง คือครั้งละสามวัน มาหกวันสองครั้งอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ ไม่เธอก็คือมากลางเดือนสามวัน สิ้นเดือนอีกสามวัน แต่ไม่ได้เป็นทุกเดือน บางเดือนมาสองรอบบางเดือนปกติหนึ่งรอบ
เฮ้ย เฮ้ย
อันนี้ก็แปลกๆ
ไม่ได้การแล้ว
แต่พี่สังเกตตัวเองนะมะปรางว่ามันจะมาตอนที่เรารู้สึกว่าพักผ่อนน้อย
อืม ค่ะ
หรือว่ามีการแบบเขาเรียกว่าเหนื่อยมากจนเกินไป
เออ
เลยทำให้มีแบบว่าประจำเดือนสองรอบ ก็เลยอยากถามคุณหมอ
อืม
ว่าเอ๊ะแบบนี้ผิดปกติไหมและแบบไหนควรจะไปหาคุณหมอ
ค่ะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปตามหาคุณหมอเลยดีกว่านะคะรบกวนคุณหมอด้วยค่ะ
ค่ะ ก็เรื่องประจำเดือนนะคะ มาบ่อยมาห่างแค่ไหนเนี่ยถือว่าปกติจริงๆแล้วเนี่ยรอบเดือนของสาวๆเราเนี่ยก็มีระยะเวลาตั้งแต่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบแปด วันนะคะ ถ้าเกิดว่าอยู่ใน ยี่สิบสี่ถึงสามสิบแปด วันเนี่ยถือว่าเป็นระยะห่างระหว่างประจำเดือนที่ปกตินะ ซึ่งเรานับจากวันแรกของประจำเดือนครั้งนี้กับครั้งที่แล้วนะคะ ถ้าสาวๆคนไหนมีประจำเดือนที่มาถี่กว่านี้ เช่นบางคนมา สิบห้า วันมาทีก็คือมาเดือนละสองรอบอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่ามาห่างเกินไปก็คือสัก สี่สิบ วันเดือนครึ่ง สองเดือน สามเดือนมาหนึ่งครั้งเนี่ยถือว่าเป็น ลักษณะประจำเดือนที่มาผิดปกติ สาเหตุของการที่ทำให้ประจำเดือนมาผิดปกติบ่อยๆนะคะ หลักๆเลยของผู้หญิงเราเนี่ยก็มักจะเกิดจากปัญหาไข่ไม่ตกนะคะ ซึ่งอันดับแรกเลยก็อาจจะมีภาวะเครียดนะคะ ช่วงนี้อาจจะเครียดเรื่องงานเรื่องโควิดนะคะ หรือน้องๆบางท่านเนี่ยช่วงใกล้สอบก็ประจำเดือนไม่มาอย่างเงี้ยก็มีนะคะ อันดับที่สองก็คือต้องไปดูว่าฮอร์โมนที่ควบคุมการทำงานของรังไข่เราเนี่ยมันมีผิดปกติไปไหม ง่ายๆที่เจอบ่อยๆก็คือฮอร์โมนไทรอยด์นะคะ ฮอร์โมนต่อมใต้สมองนะคะ หรือว่าฮอร์โมนน้ำนมนะคะ อันนี้ก็จะเจอได้ หรืออีกภาวะหนึ่งก็คือภาวะไข่ไม่ตกเรื้อรังในผู้หญิงก็คือเป็นภาวะ ถุงน้ำรังไข่หลายใบหรือว่า พี ซี โอ เอส ซึ่งพบได้บ่อยเหมือนกันในคนไข้ที่ประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอ สำหรับคนไข้ที่ประจำเดือนมาบ่อยๆ อันนี้อาจจะต้องดูแล้วว่าเลือดที่ออกเนี่ย มันใช่ประจำเดือนไหม อาจจะเป็นพวกปากมดลูกอักเสบหรือเปล่า มดลูกอักเสบไหม หรือใช้ฮอร์โมนคุมกำเนิดแบบไม่สม่ำเสมอหรือเปล่า เช่น กินยาคุมกำเนิดอยู่แล้วมีการลืมกินบางวันเนี่ย ก็จะส่งผลทำให้มีเลือดออกกระปิดกระปอยระหว่างรอบเดือนได้ ซึ่งบางคนเนี่ยเข้าใจว่าเลือดออกแค่ครึ่งผืนก็ถือว่าเป็นเมนแล้ว แต่อันเนี้ยบางทีอาจจะเป็นลักษณะเลือดออกผิดปกติได้ สำหรับสาวๆทุกคนนะคะ การที่เรามีประจำเดือนเนี่ยมันก็จะเป็นตัวหนึ่งและที่ง่ายๆที่บ่งบอกถึงสุขภาพในการเจริญพันธุ์ของเรา หมอแนะนำง่ายๆเลยผู้หญิงทุกคนที่เริ่มมีเมนแล้วนะ โดยเฉพาะน้องๆวัยรุ่น แนะนำให้จดประจำเดือนอ่ะ อันนี้จะเป็นอันแรกเลยที่ช่วยให้เราเช็คสุขภาพตัวเองได้ง่ายๆด้วยตัวเองนะ สำหรับสาวๆที่มีเพศสัมพันธ์แล้วนะคะ ก็แนะนำให้เข้ามาตรวจสุขภาพนะคะ ตรวจภายใน เช็คมะเร็งปากมดลูกนะคะ สัก หนึ่งถึงสาม ปีครั้งนะคะ
เป็นอย่างนี้นี่เอง ขอบพระคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะ คิดว่าสาวๆเนี่ยที่ฟังอยู่ก็น่าจะได้ประโยชน์กันเนอะมะปรางเนาะ
จริงไม่ใช่แค่เรานะคะ
ใช่
ทุกคนเนาะอย่างที่คุณหมอบอกไปนะคะ ตัวเราเองก็ต้องสังเกตตัวเอง อย่างเจเจสังเกตตัวเองอะดีมากเราต้องสังเกตตัวเอง
อืม ใช่
สังเกตพฤติกรรม สังเกตแล้วก็จดบันทึกที่สำคัญนะคะ
อืม
ไปตรวจสุขภาพกันบ่อยๆเคย
เคยไปพบแพทย์ไหม รู้สึกยังไงบ้าง เอางี้เปิดใจก่อน
แม่เหมือนหน้ามันไม่อยู่ที่หน้า มันแบบเขินมันแข็ง หน้ามันเลือดไม่เลี้ยงมันมันไม่รู้จะพูดยังไง แต่มันก็ต้องทำ
ถูก
เปิดใจนะคะทุกคนคะมันเป็นปัญหาปกติของผู้หญิงนะ แต่ก็ไม่อยากให้ทุกคนมีปัญหานะคะ ดังนั้นรักษาสุขภาพค่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะ อีกหนึ่งเรื่องนะคะที่นำมาฝากกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ เป็นเรื่องใกล้ๆตัวกับผู้หญิงอีกแล้ว
อ่ะ
นั่นก็คือเรื่องของการฉีดวัคซีนมะเร็งปากมดลูก
วัคซีน คุณแม่ฉีดหรือยัง
เรียบร้อย
คุณหนูก็ฉีดแล้ว
ต้องถามคุณหมออย่างนี้ค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยวัคซีนมะเร็งปากมดลูกเนี่ยนะคะถ้าฉีดให้ได้ผลจริงๆควรจะฉีดเมื่อไหร่
เห็นเขาบอกว่าต้องฉีดตอน virgin เท่านั้นจริงไหมคะคุณหมอ
อืม รบกวนคุณหมอด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกนะคะ ก็ขออัปเดตข้อมูลก่อนในปัจจุบันเนี่ยก็มีให้เลือก สาม ชนิดด้วยกันนะคะ ชนิด สอง สายพันธุ์ สี่ สายพันธุ์ แล้วก็มีล่าสุดก็คือ เก้า สายพันธุ์นะคะ ซึ่งพอสายพันธุ์เยอะๆมากขึ้นเนี่ยก็คือเราก็สามารถควบคุมชนิดของตัวก่อโรคก็คือ เอช พี วี ไวรัสได้มากขึ้น ก็คือลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งปากมดลูกได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ จริงๆเราก็มีคำแนะนำเนาะให้ฉีดตั้งแต่ก่อนมีเพศสัมพันธ์ ก็คือเหมือนผู้ที่มีภูมิคุ้มกันสูงๆเนี่ยเวลาเราฉีดวัคซีนเข้าไปภูมิคุ้มกันเขาจะขึ้นสูง เราก็จะแนะนำให้ฉีดในวัยรุ่นนะคะ ตั้งแต่ก่อนมีเพศสัมพันธ์ ของประเทศไทยเราก็มีคำแนะนำให้ฉีด เก้าถึงสิบห้า ปีนะคะ แต่ถ้าเกิดสาวๆคนไหนมันเลยมาแล้วสามารถฉีดได้ไหม ก็แนะนำให้ฉีดได้ แม้ว่ามีเพศสัมพันธ์แล้ว ก็สามารถป้องกันการเกิดมะเร็งปากมดลูกเช่นเดียวกันนะคะ ป้องกันการติดเชื้อ เอช พี วี เช่นเดียวกัน ถ้าในเด็ก เก้าถึงสิบห้า ปีเนี่ยแนะนำฉีด สอง โดสนะคะ ห่างกัน หก เดือน แต่ถ้าเกิดว่าผู้หญิงที่อายุเกิน สิบห้า ปีขึ้นไปแล้วเนี่ย ก็แนะนำฉีดเป็น สาม โดสนะคะ ระยะห่างก็จะประมาณ ศูนย์ หนึ่ง หก อ่า แล้วแต่ชนิดของยี่ห้อนะคะ
อ่ะเห็นไหมนี่ไงมะปรางก็คือถ้าจะให้ดีก็คือควรจะฉีดตั้งแต่ Virgin อยู่
อ่าเด็กๆอยู่นะคุณพ่อคุณแม่ก็อย่ามองข้ามเรื่องนี้นะคะมันเป็นเรื่องของเราลูกผู้หญิงเนาะ
อืม อืม
พาไปฉีดเตรียมตัวไว้เลยดีกว่า
ใช่แล้วค่ะก็ใครคนไหนก็ตามที่อาจจะอายุเกินหรืออาจจะรู้สึกว่ามีแฟนแล้วจริงๆก็ยังไปฉีดได้นะ
อืม ค่ะ ใช่มันคือลดความเสี่ยงนั่นเอง
กันไว้ดีกว่าแก้นะคะยังไงก็เรียนเชิญผู้หญิงทุกๆคนนะคะไปหาหมอตรวจสุขภาพกันดีกว่าค่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะและที่สำคัญนะคะอย่าลืมฉีดมะเร็งปากมดลูกนะคะ
ถูกต้องค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะในช่วงหน้าเนี่ยนะคะเรามีในเรื่องของทักษะเรื่องสุขภาพมาฝากคุณผู้ชมกัน
โอ้ยช่วงนี้เขาทำบ่อยมาก
ทำอะไรบ้างไหนพูดสิ
เขาพาไปโยคะเขาพาไปออกกำลังกายเขาพาไปนั่นโน่นนี่เขาได้ทักษะมาเยอะมากคือไม่ใช่แค่คนดูได้เป็นคนทำด้วยมีความสุข
อ่า อืม ยังไงคุณผู้ชมนะคะก็สามารถทำตามกันได้เลยนะคะวันนี้เรามีเรื่องอะไรมาฝากกันนั้นไปติดตามกันได้เลยค่ะในช่วง Healthy Skills ค่ะ
Healthy Skill